มะเขือเปราะหวานค่ะ ของฝากจากแม่จากกาญจนบุรีค่ะ เมื่อวานแม่เขาส่งประมาณ เอ่อตอนเช้าแปดโมงค่ะ แล้วตาเอ่อเรามาถึงที่นี่ก็ประมาณ เที่ยงพอดีค่ะ โดยไปขนส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ ของของไม่มีเสียหายของสดใหม่เหมือนเพิ่งเก็บมาจากสวนเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มันเป็นมะเขือเปราะหวานนะคะ มะเขือเปราะหวานเนี่ย คือถ้าลูกลูกเล็กก็หวาน ลูกใหญ่ก็หวาน ลูกสีเหลืองๆก็ยังหวานเลยค่ะ กินได้ตั้งแต่ลูกอ่อนยันลูกกลางลูกใหญ่จนเหลืองอะ่ะ อร่อยมากเลยกินกับน้ำพริกอะนะ มันเป็นมะเขือเปราะหวานอะ่ะ แล้วมันจะมันจะหวานมากเลย หวานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไส้มันก็จะอร่อย เม็ดมันอะ เม็ดมันก็อร่อยอร่อย แล้วถ้ามันลูกสีเหลืองๆนะนั่นก็หวาน อร่อยกินกับน้ำพริกอะโอ้โหกรอบ แล้วมันก็หอม ถ้ามันเป็นลูกสีเหลืองอะถ้ามันเป็นลูกสีเหลืองแล้วมันก็จะเป็นลูกสีแบบเนี้ย ก็กินได้ทั้งทั้งเม็ดทั้งเปลือกอะ อร่อยหอมมากเลย กินกับน้ำพริกกะปิอะ น้ำพริกกะปิน้ำพริกปลาร้ากินได้หมดอะ เนี่ยค่ะ เป็นมะเขือเปราะหวาน ของฝากจากแม่จากกาญจนบุรีค่ะ